อันนี้คุณป้าขาเราจะทำเมนู ผัดฟักแม้วใส่ไข่ นะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้ก็จะยังอยู่ในคอนเทนต์อาหารถูก งบไม่เกิน50 บาทนะคะ วันนี้จะอยู่กับเมนูทำเมนู อันนี้คุณป้าขาเลาะจะทำเมนู ผัดฟักแม้วใส่ไข่ นะคะเมนูนี้ก็ ไม่เกิน30 บาท ฟักแม้ว2 ลูกนี่เขาขายกิโลละ50ซื้อมานี่ครึ่งโล ครึ่งโลก็25ไข่3 ใบ 3 ใบ10 บาท ก็35เครื่องปรุงมีอยู่แล้วในบ้านในครัวเรือน ก็ ดูเครื่องปรุงก็ มีซอสนะคะ เครื่องปรุงก็มี ซอสภูเขา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว นะคะ ชูรสนิดนึงเพิ่มความนัว น้ำตาล ช้อนชาหนึ่ง อาจจะใส่ไม่หมดเพราะว่าฟักแม้วมันจะออกหวานนะคะฟักแม้วหรือมะระหวานแล้วก็กระเทียมกระเทียมนี่เดี๋ยวไปสับนะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำเลยนะคะ ขั้นตอนคือต้องปอกนะคะมะระหวานเปลือกมันจะหนาเนี่ยคุณป้า เจอมีดสองคมของคุณป้าเลยนะคะ กระปอกอะไรก็จะง่าย เปลือกมันแข็งผัดไม่อร่อย ไอ้ฟักแม้วเนี่ยมีประโยชน์นะคะ คุณสมบัติ อาหารที่จัดว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดเลย นะคะถ้าใครไม่ชอบยางนะคะ อาจจะใส่ถุงมือปอกนะคะเพราะว่ายางมันจะเกาะมือ กินสดก็ได้นะคะภาษาฝรั่งเรียกว่าซาโยเต้นะคะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นผักโครงการหลวงนะคะ ในหลวงนำเข้ามาให้ชาวเขาปลูกนะคะ เขาเรียกยอดฟักแม้วหรือว่านี่ลูกฟักแม้วเนี่ยค่ะปอกไปแบบนี้แล้วก็ค่อยสับเหมือนละก่อนนะคะ ป้าลืมบอกไปนะคะเคล็ดลับการเลือกฟักแม้วที่อ่อนๆนะคะต้องดูผิวเนียนๆเกินเกลี้ยงๆอย่างนี้นะคะไม่มีขนแข็งๆนะคะแล้วก็ตรงที่ตรงนี้ต้องเม็ดต้องไม่โผล่ขึ้นมานะคะตรงนี้เม็ดมันจะงอกออกมาตรงนี้เหมือนมะม่วงหิมพานต์นะคะถ้าเกิดว่าเม็ดงอกตัวนี้คือว่า ฟักแม้วนั่นแก่แล้วนะคะถามว่ากินได้ไหมก็ยังกินได้อยู่ค่ะแต่เปลือกมันจะแข็งมากนะคะ ต้องเลือกผิวแบบนี้นะคะไม่มีขนไม่มีหนามนะคะมันจะเป็นฟักแม้วที่อ่อนกำลังกินค่ะ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการสับนะคะ ก็สับเหมือนละกอเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่สับก็สามารถหั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ หั่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ว่า เนี่ยถ้าอ่อนๆนะหั่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่คุณลุงไม่มีฟันนะคะ คุณป้าก็เลยต้องสับ ให้เป็นเหมือนมะละกอ มันจะได้นิ่มขึ้นช่วยให้คุณลุงกินได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครฟันดีกันเนี่ย มะระเนี่ยไอ้ฟักแม้วเนี่ยผัดได้ทุกอย่างค่ะ ผัดกับอะไรก็อร่อย คุณผู้ชมลองดูนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ เนี่ย สนับสนุนให้ลูกกินผัก เมนูเนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้นะคะตัดผัดใส่หมูก็ทำอย่างนี้ก็ได้ ผัดใส่ไข่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าวันนี้คุณป้าจะทำให้คุณลุงกินด้วยก็เลยต้องสับเป็นละกอนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนคุณป้าผัดเลยเนาะมันจะยาวไป นี่คือเมนูฟักแม้วผัดไข่ สำเร็จแล้ว ก็กินกับ น้ำพริกตาแดงน้ำพริกเผา น้ำพริกปลาย่างน้ำพริกนรก น้ำพริกกะปิก็กินเข้ากันนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบกินน้ำพริกก็กินจืดๆแบบนี้อร่อยดีต่อสุขภาพดีต่อใจดีต่อ ทุกๆวัยเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะสรุปให้ดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ย20 กว่าวันเนี่ยคุณป้าทำเมนูจาก คอนเทนต์ประหยัดประหยัดเนี่ยคุณป้าประหยัดเงินไปได้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะสรุปให้ดู นะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ